ดิฉันสุภาภรณ์ คงวุฒิปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตที่ 29 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ กำลังเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเคยได้รับคำชื่นชมในเรื่องของระบบสาธารณสุข โดยเฉพาะในภาครัฐที่ประสบความสำเร็จ ในการจัดระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ 30 บาทรักษาทุกโรค ให้กับพี่น้องประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ ลดชนชั้น สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าเจ็บป่วยอย่างไรก็สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ ส่วนในภาคของเอกชน เรามีหมอเก่ง เรามีโรงพยาบาลดี ที่สามารถรักษาได้ในราคาที่ไม่แพงส่งผลให้ชาวต่างชาตินั้นพากันเดินทางเข้ามารับการรักษาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แต่ข้อเท็จจริงวันนี้ ประเทศไทยของเรากำลังประสบปัญหาที่ใหญ่หลวงมาก สองประเด็นใหญ่ๆที่ดิฉันจะขอ นำเรียนท่านประธาน ประเด็นแรกนะคะเป็นในเรื่องของระบบสาธารณสุขที่ล้มเหลว จากสถิติที่ทำนิวไฮทุกวันของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มรายวันจากหลักร้อยเป็นหลักพันและกำลังจะกลายเป็นหลักหมื่นในอาทิตย์หน้านี้ รวมสถิติจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 เพียง 8 วันในเดือนกรกฎาคมนี้เรามีผู้ป่วยถึง 48,929 คน เสียชีวิตหรือตายจากการติดเชื้อ 439 คน และทุก 10 คนจะต้องเสียชีวิต 1-2 คน สำหรับผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ ต้องติดเชื้อทั้งที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 เข็ม มันบ่งบอกถึงอะไรคะ การบริหารงานในเรื่องของวัคซีนนั้น รัฐบาล ได้ใช้วัคซีนที่มีคุณภาพดีเพียงพอหรือยัง การที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องเจ็บป่วยลงนั้นเท่ากับเป็นการตัดกำลังบุคลากรทางการแพทย์ที่จะเข้ามาควบคุมดูแลวิกฤตในขณะนี้ เมื่อ จำนวนผู้ป่วยมีมากเกินกำลัง โรงพยาบาล ปฏิเสธการรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษา เพราะว่าเตียงไม่พอ อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจไม่พอ ส่งผลให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อต้องรอ รถ รอเตียงว่างของโรงพยาบาลอยู่ที่บ้าน จากข่าวที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า มีผู้ป่วยที่รอรับการรักษาต้องตายอยู่ที่บ้าน ในเขตพื้นที่เขตภาษีเจริญของดิฉัน ก็มีผู้ป่วยที่รอรับการรักษาเป็นจำนวนมาก และมีผู้ป่วยที่ตัดสินใจไม่ไปโรงพยาบาลยอมเสียชีวิตตายอยู่ที่บ้าน1ราย และมีผู้ป่วยอีกหลายรายที่เดินทางไปรักษาแล้วไม่ได้กลับบ้าน เป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าสะเทือนใจ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนของเรากำลังถูกย่ำยี การควบคุมโรคโดยการใช้วัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เกิดอะไรคะ รัฐบาลไม่สามารถ สั่งวัคซีนเข้ามาได้ เกิดโรคเลื่อนประชาชน รอรอแล้วรอเล่า กับมาตรการการสวอปคัดกรองแยกผู้ติดเชื้อออกจากผู้ป่วยปกติ ก็กลับกลายเป็นการกระจายเชื้อ เพราะว่าผู้ที่สวอปแล้ว ต้องไปรอผลอยู่ที่บ้าน รอแล้วทำยังไงคะรอแล้วก็ยังไม่มีเตียงเพื่อที่จะรับผู้ป่วยไป จุดที่ทำการสวอปก็ไม่มีจุดที่ถาวรเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆประชาชนต่างพื้นที่ต่างเขตต่างไปลุมกันเพื่อที่จะ ต้องการรู้ผลว่าตัวเองนั้นติดเชื้อเพื่อที่จะรักษาได้หรือเปล่า นะคะประการถัดมานะคะมาตรการการล็อกดาวน์การล็อกดาวน์นั้นเท่ากับเป็นการปิดขังชั่วคราวพี่น้องประชาชนพวกเราเข้าใจค่ะว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่สามารถที่จะประกาศการล็อกดาวน์เพื่อยับยั้ง นะคะเหตุวิกฤตครั้งนี้แต่ประชาชนนั้น ทุกคนเขาอยากทราบว่าเมื่อท่านประกาศล็อกดาวน์แล้วท่านมีแผนที่จะชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างไร เพราะว่าคนกทมขณะนี้นะคะ เขาติด เชื้อโควิดนั้นเราเรียกว่า แทบจะทุกพื้นที่แล้วค่ะไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ ดิฉันมีข้อเสนอ ทางรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเตียงเต็มนะคะให้เปิดนะคะโรงพยาบาลสนามโดยการขอใช้สถานที่ของทหารค่ะ เพราะว่าสถานที่ของทหารนั้นเป็นสถานที่ปิด กว้างขวางและมีบุคลากรที่สามารถช่วยเหลือวิกฤตครั้งนี้ได้ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบกที่ 11 ค่ายทหาร 17 รามอินทรากองบัญชาการทหารเรือ ซึ่งจะเป็นสถานที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นจำนวนมาก และโดยเฉพาะนะคะการขอรับการช่วยเหลือผลจากการจัดลำดับของ Forbes Asia นะคะเรามีประเทศไทยเรามีอภิมหาเศรษฐีที่จัดลำดับล่าสุดนะคะ10ลำดับด้วยกัน ดิฉันอยากจะบอกให้รัฐบาลนั้น ได้คุยกับอภิมหาเศรษฐี10ลำดับของประเทศไทยนะคะที่ประกาศผลในวันนี้ขอให้พวกเขาเหล่านั้นได้ตอบแทนคุณแผ่นดินโดยเฉพาะลำดับที่1นะคะที่มีมูลค่าของทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอย่างมาก
หมดเวลา
และมีร้านสะดวกซื้อ
หมดเวลาแล้วนะครับ
อยู่ในกรุงเทพมหานครถึง 4,500 กว่าแห่งให้เขาช่วยบริจาคอาหารน้ำดื่มให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการ ใช้มาตรการล็อกดาวน์และความอดอยากในขณะนี้ สุดท้ายค่ะ พี่น้องประชาชนประเทศไทยในขณะนี้ไม่มีความเชื่อมั่นในการบริหารงานของรัฐบาลแล้วค่ะ หยุดทำร้ายประชาชน ถ้าท่านเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ก็รีบลาออกไป ถ้าอยู่ท่านจะทรมานคนไทย โปรดลาออกเถอะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ